ของนี้แหละเก็บทอยกับเก็บของ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่เกมเกมอะไรวะ
นะเออ เฟียงเกอร์
เอาเออ Fear the Hunger นะครับเดี๋ยวกูแปะไว้เลย
<laughs>
กูจำชื่อเกมไม่ได้วันนี้คงมาดู
เอออีเซกอะไรสักอย่างเนี่ยกูกูได้จำเลย
อีสกายอะไรสักอย่างเนี่ยอ๋อ
ทำกันในเรื่องคือ
อันนี้คือเราไม่มีตังค์ซื้อเกมจริงใช่ไหม
เรา เอางี้วิน
ไม่ไกลเอิร์ธเนี่ย
เออเราเราเราเก็บเก็บของพวกเนี้ยยัดใส่เตาเผาเว้ยเป็นเชื้อเพลิง
เอายัดเลยเหรอ
เออยัดเลย
ยัดให้หมดเลยเนาะ
อืมหมดเลยหมดเลยเอาให้เต็มเลยเต็มร้อยยัง
ยัด ยัดมึงลงไปได้ไหม
ยัดได้นะถ้ากูเป็นศพแล้ว <laughs> แต่มันจะเออ คืนชีพไม่ได้
ดีดีดี
เฮ้ย
เยี่ยวจนมากไอ้สัตว์มีตังค์ซื้อเฮเดเวอร์แต่ไม่ซื้อตังค์เกมนี้
อย่าอย่าบีบ อย่าอย่าบีบอย่าอย่าอย่าเผลอบีบหน้ากากตัวเองแตกนะไหมกูชุบให้ไม่ได้นะไหม
บีบหน้ากากแตกหมายความไงวะ เนี่ย
เออ มึงกดบีบทีมึงเริ่มใหม่เนี่ยมึงเริ่มเกมใหม่อันนี้
ปิดประตูได้ไหมกูกลัว
เกม ไปมึงหยิบท็อตมาเปล่า
เออ
มึงหยิบมา
<laughs> มีด้วยเหรอทอด
<laughs> เออมีเฮ้ยมีเห็ดด้วยว่ะเกมอัปเดตใหม่มึงไม่ได้กลับมาเล่นเลย
นี่แหละมีเหี้ยไม่รู้กลับบ้านก็โง่หนึ่ง อิวนี่พ่อมึงเหรอวิววิวไอตาเอาตาเอาคารอนวิว
อ๋ออ๋อไอ้นั่นเป็น creeper เว้ยถ้าเข้าใกล้มันจะเข้ามาระเบิดตัวตายอะ
อ๋อ ไปไม่มีแล้ว
เราไปขอขอเช็คบ้านหลังนี้กัน
ตั้งไหน
ข้างๆมาเดินมาเช็ค
ยังเลย
อีกอีกทางหนึ่งเฮ้ย
มันจะมีพวก Resident Evil แบบอาร์เยสตา
เฮ้ย เวนเวนเวน
กูทำหลอดกูทำหลอดว้าย
มันมันไม่ทำร้ายมึงวินแต่มันจะปล้นของมึงกูโคตรเกลียดตัวนี้เลย
อ๋อไม่เป็นไร อันนี้ขายได้ไหม
แป้ง ขายได้ขายได้ราคาดีด้วยเพราะมันเป็นอาหาร
อันนี้ใครเนี่ย อิวเพื่อนมึงปะ
เฮ้ยมันกลัวแสงมันกลัวแสงมันกลัวแสง
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ย กูไม่ได้เอาท็อตมาไอ้เหี้ยมัน
นี่ไงอยู่ตรงเนี้ย
มันมันต้องใช้ท็อตเว้ยมันต้องใช้ท็อต
เอ้าไหนว่ากลัวแสงเฮียขี้โม้ชิบหาย
ก็มันกลัวไฟอ่ะเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วรถท็อตกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เออ
โอ้ย ไปกลับดีกว่า
ยังยังยังไอ้ไอ้ที่นี่แม่งปล้นของไปอยู่มันดีที่ไอ้สัตว์
นี่แหละ
ไปเอาขึ้นรถ
ตีตีมันดิตีให้มันตายได้ปะ
ได้ได้ได้
มันไส้อะ
เออ กูว่ามันไส้เหมือนกันแหละโอ้ยมันเอาท็อตกู
เออเอาเดียวของมึง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูเก็บมาว่าเก็บท็อตไอ้ช่างไม่เหอะไปไป
อยู่มืดจังวะ
เหี้ยปืน ไม่รู้ว่า เอ้ยถึงแล้ว ร้านขายของ
อ๋อ
เอา
What did you buy
เอา เอาพวก
เนี่ยขายไม่ให้หมดเลย
พวก อืมขายพวกเอ้ยแต่กูแต่ไอ้พวกไอ้พืชกูไม่รู้ว่ามันมาใหม่อะกูไม่เคยเจอ
เอาไม่ขายเนี่ยขายหมดอะ
เออ
ขายยังไง
เอาปลาใส่หีบแล้วกดปิด เฮ้ยอันนั้นอะไรวะก็
ขายหมดอะ
แต่แต่เอาไม้ไปขายนะไอ้
เอาไปขาย
เออผีเชื้อเพลิงอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
เออ
ขายหมดเลยเนี่ย
โอ้แม่ง ดันเจียนว่ะวิน ไปเอาทอมไปได้อะ
มันเจียนเหรอ ไหนดูสิที่นี่มีอะไรบ้าง
ดันเจียนเนี่ยเออมันเติมไฟอะวินเติมไฟกด E ใส่แค่เนี้ย
ไม่กดได้ไหม
ไฟก็ก็ไม่มีแล้วมันก็ไปเจเอ่อจุดไฟข้างในไม่ได้
กูจะร่วงไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งเก็บของ อย่าเพิ่งเก็บของนอกนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องไปของคนของใน dungeon มา หรือว่าท็อต damage หนึ่งนะเว้ยถ้ากูไม่เปิดวิกิดูก็คงไม่เชื่อไอ้ ถ้ากูบอก
ว้าย
เฮ้ยเหี้ยแก
หยอกหยอก
มุกกูนี่หว่าไอเวนเฮีย
นี่จุด
มุกกูเฮีย
มันมีตัวมันจะมีตัวตาบอดด้วยวินแต่หน้าดันดันนี้น่าจะไม่มีกูไม่ได้ยินเสียงมันเลย จุดเนี่ย ตรงนี้มี ระวังกับดักที่พื้นนะไอ้เหี้ย ระวังกับดักที่พื้นนะ
ไหนวะ อุ้ยเหยียบแล้วตายเลยไหม
นั่นแหละ เออ one shot one kill ไอ้เหี้ย
พ่อง
อุ้ยเหี้ยไหม
เอ้ยไหนดูคนสาธิตดิ เอ้ยคนสาธิตไอ้สัตว์แล้ว <laughs> แล้วกูต้องทำยังไงกับชีวิตมึงเนี่ย
อุ้มอุ้มศพกูกลับมาที่รถอะ
เอ้ยแต่แต่กูต้องหาของก่อนอ่ะกูเห็นของสำคัญกว่าชีวิตมึงว่ะ
มึงก็เก็บของก่อนแล้วค่อยเอออุ้มกูกลับไปที่รถจนกว่าจะเต็มช่อง
แล้วมึงจะตื่นไหม
ไม่ตื่นดิจนกว่ามันจะซื้อสมุดชุบกูอะ
ถ้าเกิดกูไม่ช่วยมึงอ่ะ
เอากูไปเผาอะไรแล้วเว้ยกูบอกเก็บ
เฮ้ยเฮียเอาตกใจหมดมึงกลัวกูดิอ๋อ
มันต่อยมึงไง
เนี่ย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 
นี่สมุดอะไร
มึงเดี๋ยวมึงมึงกาแฟมึงเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวมึงกาแฟมึงเลยเนี่ย
ฮะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
เนี่ยสมุดชุบเนี่ย
ตายเอ้ย
ใช่วะเออเอ้ยใช่ว่ะใช่ว่ะกดกดใช้เลยกูดิ
เฮ้ย
อืม แฟนแคนวะคืออะไรวะ
สวัสดีพี่
มาว่ะกลับมาละ ไปเดี๋ยวช่วยคนของกัน
ดีมาก
กูไม่มีท็อตเลยกูเลยมองไม่เห็น
ค่อยๆเดินเอามึงนำหน้ากูเนี่ยมึงนำหน้ากูมึงต้องถือไอ้เหี้ย
กูกูนึกว่าไม่ได้จบอะไร
อะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นนี่ เออ invisible
อ๋อน้ำยาล่องหน
อืม
ขายดีกว่าแม่งไม่ได้ใช้หรอก
เฮ้ย ย่อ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 
กับดักไอ้สัส
ไม่ไม่ไม่ตัวล่องหนตัวล่องเอ้ยไม่ไม่ตัวล่องหนดิเมื่อกี้กูได้ยินเสียงไอ้ตัวนั่นแหละไอ้ตัวล่องไอ้ตัวตาบอดโคตรโหดเลยนะ เลยกลับไปเอาไอ้เหี้ยหน้ากากกูตกด้วยหน้ากากพี่ ช่างไม่ เฮ้ยก็ช่างไม่นะ
มึงเป็นอะไรมึงดุจังวะยุ
ชีวิตมันเศร้าอย่างเงี้ย เฮ้ยเชี่ยมาว่ะถึงเวลาของกูละ
อะไรวะวันนี้มึงจะเฉิดฉายอ่ะ
ดาบเอ็กคาลิเบอร์ เออ
กูไปดูดิดูคนเบียวถือดาบดิ
ดาบมันดาบใหญ่อะกูกลายเป็นกัดเลยเว้ยตอนกูได้ดาบมาฆ่าทุกคนกูฆ่าทุกฆ่าทุกอย่างเนี่ย เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยกระเป๋าเสร็จกู
เออถือไม่ขึ้น เฮ้ย เอาทอดมาดิ
เอ้ยมันเอาได้แค่คนเดียวแล้วอ่ะโอเคของคือของมึงละ ซื้ออะไรอะเอาน้ำมันไหมเมจิกวูด
นี่คืออะไรสีทอง
ก็สมุดชุบไง
แบบคนรวยอ่ะ
แต่เกียร์ไม่โคตรไร้ประโยชน์อะมันให้แค่แสงสว่างเฉย ไม่เหมือนท็อตที่มันเอาไว้ตีได้อะ มึงกดมึงโกรธใครมาเนี่ยมึงดูหน้ากากตัวเองดิ
ดูยังไงวะหน้ากากตัวเองเนี่ย
ก็ก็ก็มันแขวนอยู่ตรงนู้นไอ้เหี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ด้านขวามีอะไร
อ๋อหอเข้าไปดูไปเลย
อดีตมึงมีดาบเอ็กคาลิเบอร์ต้องกลัวเลย
อุ้ยเหี้ย อะไรวะอุ้ย เอ้ยอันนี้กูไม่เคยเจอ อ๋อมันคือหอหอสังเกตการณ์แล้วมันก็ปาหอกเข้ามาไอ้เหี้ยกูกูตกใจเลยด้วย
อีวิวกูเจอด้วย
เจออะไร
เจอวินอะมันหล่อ
มึงออกจากรถกูไป
<laughs> คือมึงหล่อกว่าใช่ไหม เอ้ยมึงดูดิ
เฮ้ย
หยุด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 
เฮ้ย เอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดไอ้เหี้ยอย่าหยุด
อ๋ออย่าหยุด
อันที่เดิมเลยหรือมึงจะวิ่งจุกต่อ
อ๋อ อีวิวมันยิงหัวกู อีวิวอย่าหยุดอย่าหยุดไอ้ต้นอย่าหยุดไอ้อย่าหยุดไอ้เหี้ยอย่าหยุดอย่าหยุด อีวิวกูบอกอย่าหยุดไอ้ต้น
เคเคเค
อ๋ออีวิวอย่าหยุดอย่าหยุด อีวิว
เหี้ย <laughs>
ไอ้เหี้ย
เร่ง
มาเฮ้ยไอ้เหี้ย เมื่อกี้
เดี๋ยวได้เปิดประตู
เมื่อกี้มันปักกลางอกเลยสัตว์
ออกไปขายเลยไม่ต้องเอาไปเก็บหรอก เฮ้ย
ไปดีวิวฮัลโหล กูจะพูดไงกับชีวิตมึงดีเนี่ย
ไม่รู้ กู กูกู
วิววิววิว
กูไม่ไหวแล้วพี่
วิวมึงดูนี่ดูนี่ เอ้า เอ้ากระดาษไม่ทำงาน แบบ <laughs> ทำไมกระดาษไม่ทำงานวะมึงตายตลอดว่ากระดาษมึงมึงนี่จัดเง่าขนาด นี่ โอ้ เออ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับก็อาจจะเล่นโง่ๆหน่อยก็อีวิวพาผมโง่อีกนะครับก็ไม่เกี่ยวกันนะ
อะไร อ๋ออ๋อ
<laughs> ก็ขอตัวลากันนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็อันนี้ก็เป็นแค่มุกขำๆนะครับก็ด่ากันเล่นๆนะครับอีวิวไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมอีวิว
เออไว้ตาหน้าเหี้ยเดี๋ยวพามึงจบเกมไม่ได้
<laughs> นะครับ